เราจะไปสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปซื้อโค้ก
เปิดเปิดเบาะเปิดเบาะ เออเร็ว เร็ว
ชบเซินมีขวดน้ำขวดอะไรเต็มเลยใส่อะไร
เออ ใส่โทรศัพท์มั้ง
ใส่ไว้ในกระเป๋าอะ สิบห้าบาทพ่อป่ะเนี่ย
ดูสิ หกสิบอันนี้เดี๋ยวจะพึ่ง
หกสิบอ่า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 
เจ็ดสิบแปดสิบ
เออ
เก้าสิบ เก้าสิบ
คุณพี่
เก้าสิบ
คุณพี่คะ
หนึ่งร้อย
งั้นขอสักพันได้ไหมคะ
ร้อยร้อยประมาณยี่สิบ
ฮะ
ประมาณร้อยยี่สิบ
ประมาณร้อยยี่สิบบาทครับ มันสิหอนดิ
เอาใส่ ครับเดี๋ยวจะเอาไป
ขาไป
สถานการณ์มันรีบ
ซื้อตรงไหนนะ
ไม่รู้ซื้อไก่อยู่ หนังไก่อ่ะ
ตรงสี่แยกเลยนะ
เออ
กูไปด้วย เอ๊ะ <laughs> หลุมนะเว้ย หลุมระวังหลุมกูคิดว่าหลุมตัวนี้ นี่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 บ่บ่ไม่ฟังเลยไม่ฟังเลยเนี่ย
อะไร
ป่า
ทางไหนดีวะเอาโรงเรียนก็ได้
โอ้ย เคยเห็นป้าขี่รถแล้วรับไม่ได้เลย แม่เอาไว้นี่
โอ้
เออโค้งก็โค้ง เออตอนนี้มันไปโค้งไหน
โคกใหญ่ไหน
เนี่ยที่มันเป็นทางอ่ะ
โคกใหญ่ฝั่งนู้นครับ อันนี้อันนี้ไปหินลาดครับ
อ๋อ เพราะว่าอันนี้อ่ะอันนี้มัน ถ้าตรงนี้คือโคใหญ่ดิใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้จักแถวนี้
รู้จักตอนนี้เราพาขี่อันโค้งมา
เราเคยมาแล้วเนาะครั้งหนึ่ง มาเมื่อเช้า
เอ็น ป้าเฮ้ยเขามันไม่มีอันนี้มันไม่มีที่กันข้างหลังมันมีแต่ข้างๆ
อะไรนะ
มันไม่มีที่จับข้างหลังเนี่ยมันมีแต่ข้างๆมีมีด้านข้าง
ทำไมจะไม่มีด้านข้างๆเออที่จับด้านหลังเนี่ยนะ
มันอยู่ข้างหลังไง
อยู่ข้างๆเหอะ
โอ้ ไปนะครับวันนี้
โอ้
โอ้ย บอกแล้ว
อะไรมันมืดเฉยๆรถมันไม่มีไฟ
บอกแล้ว เอามันตอนเช้ามันต้องมีไฟนี้
มีแล้วเนาะมันมืดเนาะ
มันมืดตรงไหน เออ เงี้ยเงี้ยเลยไหมล่ะ เย้ คลิป เบาๆเป็นไหมเนี่ย นั่นเองเขาขี่ไม่ไม่เคยถึงเองเลย เขาขี่เรื่อยๆมา
อันนี้ก็เรื่อยๆขี่เรื่อย
เออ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  อ๋อมันออกทางนี้ดิ
ๆเราจะพาเข้าทาง
เพื่อ เอ๊ะ จะปาพารอบบ่ หัวจะหัวเจอ มี
ถามดู
เครือขาดเนี่ยเหรอ
ฟัง
เออ
ได้บาทปะ
คืนได้ซื้อกี่ขวด
ที่ได้ประมาณสองขวด ตังค์ไม่พอ
เอาแต่ติปละเจ้านะ
ฮะ
เอาแต่ติป สอง
ไม่ได้บาทปะ
สามสิบวะ เมียนบ่
สามสิบสามสิบเป็นหกสิบแล้วก็เอาน้ำอะไรนะน้ำส้มบอก
จากเพิ่นสั่งมาบ่ฮู้แหล้ว บ่ได้อยู่นำเนาะ
พอ
พอแล้ว ถ้าตังค์เหลือก็เอาอะไรเพิ่ม แค่นั้นแหละ ใส่ได้ไหมดอก เอาขวดน้ำทิ้งไหมวะ ขวดน้ำที่มันอันเนี้ย
โอเคใส่แล้วเรียบร้อย น้อยไป
ให้กูขี่ไหม
ทำไม กลัวอะไร ไม่กลัวแล้ว
เอาไปไปไป
ขึ้นอย่างนี้
โกโกโก เสียงเบาไป อะไรวะเนี่ยตอนมาก็อีกทางหนึ่งตอนกลับก็อีกทางหนึ่ง ชำนาญเส้นทางเดี๋ยวมาหาสาวบ่อยมั้งนี่
ไม่ไม่ค่อยทำมาเมื่อเมื่อตอน
เอาบอ ว่า ถ้าไปเจอหนุ่มผู้ชายที่แบบดีเลย
ได้ได้
โอ้ทางนี้ที่ที่มาผิดนี่หว่า
อะไร
นี่ทางนี้แหละเขามาทางนี้แหละ
นะ
อืม
มาทางนี้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้มาทางนี้แล้วเราก็แล้วก็เลี้ยวมาเนี่ยทางเนี้ย ก็เข้าซอยนู้นแล้วก็เลี้ยวมานี่ไง
มาเจอ
เออว่าหาไม่เจอไงก็เห็นรอยรถไง ไม่รู้ว่าไหมตอนแรกอะ หอดแล้วเด้อค่ะบัดนี้ เบื้องน้ำแข็งละลายหมดเลยปาก <coughs> คิดผิดแล้วเนี่ย
นะ
ขึ้นรถกับมึงเนี่ย
มันเป็นไร
อ่ะกระติกน้ำมันวะ
ไม่รู้
เอาไปเทใส่เลยนี่
ฮะ
หรือยังไง
เอาไปลง ดีได้เลย
ว่าตะกี้จรวดไหม ว่าตะกี้จรวดไหม
เห็นปะเสียปัก
ปิ้ว
ขี่รถแห้งเลยดิโอ้เสียปักเลย
ย่านเลย
คิดปากยังบ่มีจากบาท
ขึ้นมาแล้ว เออ
ปลาตู้
<laughs> พุ่งนั่นน่ะ วันนี้เสียปักพาเลาะนะ เอาตะติบเลยนะ
ปลาตู้ไว้ในใจ
แบงแบงแบง
ตาย มันนี่ลำบากแล้วมันนี่
ยังคะ
อ้าวนี่ได้ชีวิตแฟนบนเส้นได้นี่แล้วเห็นบ่นี่ แฟนทั้งเห็นปัวปลาเบี้ยงกับแฟนบนเส้นได้แล้วนะเห็นบ่ ลำบากแห้งเลยนี่
ใส่ไล่ เนี่ยไปใส่ไล่
บ่ที่เฮาไปเอาคู่สารน่ะ
ก็โอเคนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะ กี้หัวฟูเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแม่